แต่ก่อนอยพูดถึงวิมานลอยอยู่แล้วในเรื่องเมมมากซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตัดเอง <c oughs> ก็อย่าขอพูดเรื่องความเป็นพระอรหันต์ก่อนพระอรหันต์จะเป็นได้ต้องตัดสัญญน์สิบรายการค่อยฟังให้ดีนะหนึ่งสกายติฐิสองวิจิกิจชาสามธิรปตะปรามาต เจสี่กรรมฉันทะห้าปิฆะหกกรุา 6, ร,ราคะเจ็ดอรูราคะแปดวันนะเก้าอุตจักสิบอวิชาฟังแล้วไม่รู้เรื่องขอย้อนต้นสังโยชน์สามเมื่อต้นคือหนึ่งสก,กายติฏฐิมีความรู้สึก,กว่าร่างกายนี้จะต้องตาย เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทาคามีนาสก,กายติตินี้ถ้ามีความรู้สึกเบื่อหน่ายเว่าเป็นของโรงโครกสรงกรกเสอิดสียเอียนไม่น่ารักไม่ติดใจในรูปกกายอย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระนาคามีอารมณ์ของพระอรหันต์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มีจิตเป็นสังขารุเปเพคขายาระปกติยานี้เบาารมัรฐานในข้อดีสองวิจิกิจชาไม่สงสัยในความดีของพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วความจริงใจข้อดีสามศีลปตาปรามามา์มีศีลบริสุทธิ์ไม่บกคร่องถ้าตัดได้สามอย่างนี้เป็นพระโสดาบันก็ได้เป็นสกิทาคามีก็ได้ ถ้าตัดข้อที่สี่คือการมาฉันทะไม่มีความรู้สึกในการมณ์ข้อที่ห้าปฏิฆะไม่มีอารมณ์ไม่พอใจอย่างนี้เป็นพระอนาคามีต่อไปก็ตัดอีกห้าคือรูปอ,อรูปราคะไม่ติดใจในรูปฌชานคือไม่หลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌชานอารูปราคะไม่หลงไหลในรูปฌชานมานะไม่มีการถือตัวถือตน เพื่อจะไม่มีรมฟุ้งซ่านจิตตรงพระนิพพานให้วิชาตัดความโง่ทั้งหมดอย่างนี้เป็นพระอรหันต์และพระอรหันต์นี้ก็ยังแบ่งเอาเป็นสี่เีสี่ได้เป็นสี่หมวดหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขาวิปัสสโกสุขาวิปัสสโกนี้เจริญกรรมฐานวิสมาธิเบื้องตนเล็กน้อยแล้วก็หลังจากนั้นก็เจริญวิปัสสนาอย่าควบ สมถะภาวนาไม่ใช่สมถะเฉยๆต้องเป็นสมาสมาถะด้วยแล้วไม่ไม่ใช่วิปัสนาล้วนๆตามที่เข้าใจกันวิปัสนาล้วนน่ะทำไม่ได้ต้องมีศีลมีสมาธิสมาธิคือสมถะเป็นพื้นฐานและมีปวิปัสนายหญครบจึงกระทั่งตัดกิเลสเป็นสมุทเทตุรหรันอย่างนี้เรียกว่าอารหันสุขาวิปัสสโก อรหันต์ที่สองนิวตวิโชคือมีวิชาสามก่อนจะเป็นพระอริยเจ้าตอนชานโลกีก็1หนึ่งได้ทิพยจุฬาจารสาม,มารถเห็นเพรนเห็นสวรรค์เห็นอะไรเห็นจิตใจคนได้หมดแล้วสองปุพเพนิวาสานุติยานละกึกชาติได้แล้วต่อไปทำกิเลสให้สิ้นไปอย่างนี้เป็นอรหันต์วิชาสาม ก็หมดที่สามก็เป็นอภิญญาหกมารฐานอภิญยาหกขณะที่ได้ฌานโลกีต้องได้ฤทธิ์มีมีอภิญญาคือแสดงฤทธิ์ห,หนึ่งแสดงฤทธิ์ได้เหาอเอือนเดากาศได้ทั้งในก็ได้ตามชอบใจในอิทธิอิทธิวิธิแสดงแสดงฤทธิ์ดดได้สองชิบะโสตยานหนังสือในเขียนว่าสิบะโสตเฉยไม่ถูก ต้องเป็นทิปโสตยานทิปโสตโสดคืนเนื้อนี่มันเป็นทิปไม่ได้อาตมาไม่ได้ค้านหนังสือหนังสือเขียนผิดก็ต้องค้านความเป็นจริงตามความเป็นจริงต้องเขียนว่าทิปโสตยานมีความรู้ทางหูไม่ที่เรียกว่าหูทิพหหูนี่ไม่ทิปหูนีม่มันมีแต่เศร้าลงไปหูคนมันมีแต่แก่ลงแก่ลงประสาเสื่อมลงเสียมลง,ๆๆลง แต่ว่ายานเป็นเครื่องรู้ทางหูรู้ได้ไกลแสงไกลเสียงเทวดาเสียงผีเสียงพรหมเสียงนิพพานส,น,นสินนรกเห็นงเสียงเปรตสือกายรู้ได้หมดคนจะพูดไกลแสงไกลขนาดไหนก็ตามต้องการจะทราบทราบใจนี่ยานกับความเป็ทิพย์ของหูจะธรรมดาต่างกันถ้าความเปทิพย์ของหูธรรมดาก็ต้องฟังเฉพาะเวลาที่เขาพูดถ้ายานนี้ไม่เป็นอย่างนั้น เขาพูดมาแล้วกี่ปีกี่เดือนกี่วันกี่แสนกับก็ตามต้อต้องการจะได้ยินได้ยินได้ทันทีเสียงจะขังอยู่ยานจะถอยหลังเขาไปรู้ก็เร็วลงว้าเป็ญญาหกมีมีหกอย่างคือหนึ่งอิทธิฤทธิแสดงฤทธิได้สองทิพสติยานมียานทางหูคล้ายคล้ายหูทิพแล้วก็สามเกตุริยานรู้จิตใจคนอื่น แล้วกสี 4, ปุกเพนิวา 3, สญญามติยานรู้ชาติได้ห้าทิพยานตาห้าทิพยานหนังสือเขียตาทิพย์แล้วไม่ใช่ตาทิพย์นีจิตใจเป็นทิพย์้ายตาทิพย์รู้ได้คล้ายตาทิพย์แต่ตอนทั้งห้าอย่างนี้ต้องทําได้เมชานโลกีแล้วก็ต่อไปมาทํากิเลสหมดทรรอาสงขยานในเกิดขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าเป็นอรหันต์ร้องปการ ตอนนี้อรหันต์โหมดที่สี่อรหันต์โหมดที่สี่นี่เขาเรียกว่าปริสมิธายานปริสมิธายานนี้ไม่เกี่ยวกับทธิ์คือไม่เกี่ยวกับทธิตทั้งหมดมีความฉลาดความจะหลายข้อที่หนึ่งคืออัฏฐะอัฏฐะปริสมิธาปัญญาแตกฉานในอัฏฐะคือคำอัฏฐะที่บายเรียกว่าข้อทำใดๆที่ ที่สันส้นๆสามารถอธิบายให้กว้างขวางได้และว็็ถูกต้องของธรรมะแบบธรรมะปสมิธาข้อความใดๆที่ยาวก็สามารถจะย่อให้สั้นได้ความชัดนิรุตินิรุติไปิเสมิธาฉลาดในภาษาก็ลงความว่าฉลาดในภาษาจะรู้ภาษาทุกภาษาแล้วมัง้งอาจจะมาขอทิ้งแมมก็แค่นี้นะ แล้วสี่ปฏิภาณะปิสิมิธามีความฉลาดในปฏิภาณคือการพ,พูดพูดฉลาดมากก็รวมความอรหันต์จริงๆมีสี่หมวดหนึ่งสุขะเบอสโกสองเตวิชโชสันฉลพิโยสีป่ปิสัมพิทาปโตนก็รวมความว่าสำหรับสุขะเบสโกนั้นท่านไม่มีกรณีพิเศษไม่มียานพิเศษแต่ความเป็นจริงแล้วเขาต้องการแค่การตาก,กิเลส ถ้าจะถามว่าอรหันสุขภเสโกต้องการจะศึกษาวิชาสามอภิญญาหกจะได้ไหมก็ขอตอบว่าถ้าท่านศึกษาจริงๆมันต้องได้เพราะความเอรหันจิตใจบริสุทธิ์เป็นของยากทํายากทาได้แล้วสุญญาต่างๆในวิชาสามใอพิญญาหกเป็นของง่ายกว่าถ้าจะถามว่าแล้วทาไมไม่ทํากัน ก็ขอตอบว่าคนทุกคนทำงานเพื่อต้องการความร่ำรวยตอนนี้เมื่อรวยเต็มที่แล้วเคยทำไร่ไถนามาก่อนขุดดินกินทรายมาก่อนต่อมาก็ฐานะดีขึ้นเ็วทำการค้าขายบัางทามีนาให้เช่าวบัางในที่สุดเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ตั้งธนาคาร เมื่อตั้งธนาราคาเนี่ยแล้วเงินมามีเป็นแสนล้านแล้วใครจะกลับไปทํานาอีกจะพันดินอีกการไปศึกษาสองวิชาสามห้าห้าในปัญญาหกเหมือนก็กลับไปฟันดินอีกไม่มีใครเขาทำกันเรื่องความว่าคนต้องการความร่ำรวย <c oughs> ไม่ต้องการอยู่ในฐานะกรรมกรที่ยากไร้ชั้นใดเมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ไม่กลับไปฝึขุดดินทำไร่ถ้าจะทํทำไร่ก็จ้าจงเขาทำไม่ทำเอง ก็รวมความว่าพระอรหันต์ก็เช่นเดียวกันการศึกษาสองในวิชาสามก็ดีห้าในพญ,ญาหกก็ดีก็ต้องการเพื่อเป็นกำลังช่วยในการตักกิเลสเพื่อเป็นสมุทเฉตะระหรันอันนี้มีเรื่องหนึ่งสำหรับคำว่าไปชมิทายานอาตมาเองก็อึอดอัดตันใจมานานแล้วเรื่องไปชมิทายานขณะที่เรียนปาบาลีอยู่หรือเรียนรักธรรมก็าตาม อ่านแล้วบางท่านฟังเทศจบเดียวไปหลันพร้อมบริสมิทายานบางท่านไม่ทันเยกโนหัวไปหลันพร้อมบริสมิทายานบางท่านบทสองเช้าวันไปหลันพร้อมบริสมิทายานแต่คำว่าไปสมิทายานท่านลงท้ายว่าทรงพระไตรปิฎกก็เลยอึดจคิดว่าเราเรียนเกือบตายใช้เวลาตั้งสิบปีกว่ายังไม่สามารถทรงพระไตรปิฎกได้ แล voi, Usually, Yet, so ้วทำไมคนที่ไม่เคยเรียนเลยทำไมจงส่งได้ไม่เคยฟังมาก่อนเลยก็เลยคิดอัดตันใจอยู่นานตอนในที่สุดก็มาทราบภายหลังว่าพระที่เป็นไปชิมิทายานแล้วเข้าใจในพระไตรปิฎกกิงคือสิ่งใดที่ยังไม่เรียนก็เข้าใจที่เรียนแล้วก็เข้าใจมากขึ้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นพระรหันที่มีปัญญาสู มีความเข้าใจว่าพระไตรปิฎกพูดถึงอะไรท่านจับเพียงแค่จดหมายปลายทางสิ่งที่มีความสำคัญไม่ใช่อ่านทุกตัวไม่มีความจำเป็นเมื <c oughs> ่อจะมาขณะที่ยังเรียนหนังสืออยู่ <c oughs> ก็ไปถามสมเด็จพระุภธโฆพุทธาจารย์ว่าโหนท่านแตกฉายความรู้หลายอย่างถามท่าว่าการทรงพระไตรปิฎกท่าอย่างไงท่านถามว่าเธอเคยอ่านพระไตรปิฎกหรือ ก็กราบเรียนที่ว่าเคยอ่านมาสามปีถือว่าปีละจบท่านก็ถามใหม่ว่าเธอกลับไปดูใหม่ว่าพระไตรปิฎกหน้าไหนไม่พูดถึงขันห้าก็รวงความแล้วว่าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศทั้งหมดเทศเึงขันห้าเรื่องเดียวแด้เปลี่ยนํำนวนไปพอท่านพูดท่านี้ก็เข้าใจกราบท่านบ่าอย่างนี้ผมเข้าใจแล้วครับ <c oughs> ไอ้คำว่าเข้าใจในที่นี้ไม่ได้หมายความเป็นไปเสวิทายานไปด้วยเพป็นเพียงว่าอ่านหนังสือมาแล้วไม่เข้าใจในหนังสือพูดอิเล็กเปปปะมาก็เสียเวลาไปสิบนาทีกว่าตอนนี้ไปก็มาคุยกันเรื่องการทำบุญคนทำบุญบรรดาท่านพุทธริษัทพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าเมื่อจิตใจตั้งทำบุญเสร็จทำบุญแน่นอนแล้ว สมเด็จพระบิตแก้วทรงยืนยันว่านิวิมานคอยอยู่แล้วคือเจ้าของนี่ยังไม่ตายแต่วิมานปรากฏอยู่ก่อนเรื่องราวก็มีอยู่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระชินวนรพระมศสสันดาสมมาสมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เวลานั้นปรากฏว่ามีท่านมานกท่านหนึ่งคือนันทิยะมานก เป็นคนเคารพในพุทธศาสนาปกครองทรัพย์สินมากมายคือเป็นสิกขีมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระมหาหมุนีสร้างสัลาสีหน้าถวายพระพุทธเจ้าคือถวายเป็นของสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน <c oughs> หลังจากนั้นแล้วตอนกลางคืนสาอักษรสาวกขององค์สมเด็จพระพิทธตจมารคือพระโมคคัลลา พระองค์นี้มีความสำคัญมากถ้าเรียกว่าวันนี้ทั้งหมดบรรดาแานพุทธบริษัทพูดเรื่องจริงทั้งหมดนะไม่มีนิทานและก็ไม่มีนิมิตนิทานก็ดีนิมิตก็ดีเขาบรรดาแานพุทธบริษัทยาถือว่าจริงเกินไปเอาเหตุเอาผลเป็นสาคัญแต่ว่าในเรื่องนั้นๆให้ถือธรรมะเป็นสำคัญธรรมนะน่าจริงแน่ มาตอนนี้ปรากฏว่าพระโมกัลลาพระโมกัลลานี่ท่านเป็นพระพิเศษแต่พระที่ท่องเที่ยวในสวรรค์น,นี่พรมโลกในโลกแดนเปรตสุรกายก็มีเยอะไม่ใช่มีพระโมกัลลาอง์คเดียวแต่ว่าแต่ละท่านต่างคนต่างไปต่างคนต่างรู้ไปเห็นแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วก็มาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทด้วยความปรินใจ ว่าคนนั้นตายไปเกิดที่ไหน,นคนนี้ตายไปเกิดที่นี่ใครเป็นญาติยานาดิกาดิเกกันบ้างเขาสั่งมาว่าอย่างไรท่านแนะนําตามนั้นเวลานั้นพระเจ้าไปองค์ยืนยันแต่วันพระโอปปัมโมกขลานั้นไปแล้วไม่อยู่เล่าวไปหามาทั่วพบทุนแล้วก็กลับมาถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเหตุที่พบมาเ,เป็นความจริงหรือไม่องค์สมเด็จพระจอมใจก็ทรงยืนยันรับตอนนี้มาวันนั้นคือวันนั้นที่นันทิยะมานพท่านถวายสลาสีหน้าเสร็จกลางคืนพระบุคคลาก็จะเดินกรรมฐา,านตามปกติพระราหันพระราหันนี่เวลาจะเดินกรรมฐานบรรดาแต่พุทธริษัทจะไปดูเวลานั่งัาสมาธินีมันไม่ได้ ท่านไม่ถือการขัดสมาธิเป็นเรื่องสําคัญนั่งคามาหมือซ้อนกันนี่นะเพราะว่าเป็นพระที่จบแล้วท่านใช้อารมณ์ได้ในทุกขณะขณะคุยกันนี่ท่านก็ใช้ได้อย่าลืมว่าอรหันใช้ฌุชานจะมาบัดตรความไปคทิพไม่จํากัดเวลาเจะพูดจะคุยจะทํางานทําการนุอย่าจะรู้อะไรก็รู้ได้เห็นอะไรปุ๊บปั๊บมีความรู้สึก แต่ว่าพระอรหันต์เป็นพระเก็บไม่แสดงออกไม่ช์งวงอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเธอทั้งหลายจงอยาชูงวงเข้าไปสู่ตะโกนนั่นหมายความแสดงตนโอ้อหดว่าฉันเป็นพระอรหันต์บ้างฉันมีความรู้อย่างนั้นอย่างนี้บ้างฉันไปเรียนฉันนั้นฉันนี้ฉันเป็นเดยกผูฉันเป็นพระครูฉันเป็นพระเจ้าคุณอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วพระสมัยนี้ท่านก็เป็นอย่างนั้นไม่มีใครก็ชูงวงกันแต่พวกชูงวงคนจะมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดาธรรมดาสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าห้ามสิ่งนั้นก็ยอมจะมีท่านบอกว่าเธอท่างหลายจงหย่าชูงวงเข้าไปสู่แต่กุลคือประกาศตนว่าฉันเป็นขันนั้นฉันเป็นขันนี้เพื่อความเลื่อมใสของบุคคลที่ประการหนึ่งท่านบอกว่าจงทําตนเหมือนโมคคลา ุคคลาทําตูนเหมือนมันแหลงผู้เพื่อไปเชยน้ําหวานจากกิน่นาจากเกสรผลดอกไม้แต่ได้กินน้ําหวานและดอกไม้เขาไม่ช้าฉันใดบรรดาบิสุสนันไหลในพุทธศาสนาเวลาเขาไปสู่ทวโคนยงอย่าทําให้บรรดาญาโยมพุทธบัตรสัตว์ษชอบช้าในความเป็นอยู่และจิตใจก็ลงความว่าวันนั้นพระโมกขลาขึ้นไปบนสวรรค์ ก็ไปเจอวิมานที่เคยพบกวันแล้วทุกๆวันแต่ปรากฏว่าเขเลี้ยวเข้ามามุมหนึ่งเขาสวรรค์ชัน้นดาวดึงสถิวโลกก็แปลกมีความแปลกใจวิมานใหม่มันเกิดขึ้นวิมานนี้เป็นวิมานสี่มุกมียอดใหญ่แต่การตาสวยสดงดงามมากแปลวราเป็นระยะ ท่านจึงหันไปถามเทพบุตรที่อยู่ใกล้ๆถามว่าวิมานนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงท่านเทพบุตรตรงนั้นท่านตอบว,ว่าวิมา,น,มานนี้เป็นวิมานของนันทิยะมานกเมื่อกลางวันวาน,นที่แล้วมาปรากฏว่านันทิยะมานกเขาถวายวิมานเขาถวายวิหารสลาสีมุกในพุทธศาสนามีพระเจ้าเป็นประธานพอถวายเสร็จใหม่ก็ปรากฏก่อน อาก็สาวว่าพร,ร,ระองสมเดชพชินาวรนั้นบอกถามว่าเป็นอย่างนี้ทุกหลายหรือท่านมาท่านเทวดาวนั้นท่านก็บอกว่าเทพบุตรนั้นบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกหลายคนที่ทําบุญเสร็จมีวิมานทันทีทันใดมาพูดถึงตอนนี้บรรดาท่านผู้บริษัทธาคนนึกถึงว่า คนที่ถวายสังฆทานนี้ความจริงถวายสังฆทานก็พร้อม้วยวิหารทานคือปัจจัยที่นํามาถวายก็เป็นสังฆทานด้วยไปวิหารทานด้วยจึงมีริมาณปลายกฎก่อนทุกคนอาคสาวะโงองค์สมเด็จพระธินพงก็มองดูไปที่วิมานเห็นหนางฟ้าเต็มไปหมดเป็นพันคนเวลานั้นบรรดาน,นางฟ้าั้งหลายก็กลงมาจากวิมาณมากราบอาคสาวะโงองค์สมเด็จพระทศพล เเธอทั้งหมดก็กล่าวว่าพันต์เทพขคุณเจ้าผู้เจริญพระเจ้าค่ะพวกฉันเป็นนางฟ้ามาอยู่ที่วิมานนี้หวังจะบำรุงบำเรอเทพประุทยคืนนันทิยะมานุกให้มีความสุขแต่เมื่อมาถึงแล้วก็ปรากฏอยู่เปล่าว่างๆใจเหว,ง,หวงเพราะไม่มีไม่มีเทพประุยที่จะบำรุงบำเรอ ดัะนั้นเ่อคุณเจ้ากลับลงไปเมืองมนุษย์ไม่โปรดบอกานันทิยะมานพด้วยว่าเวลานี้วิมานใหญ่โตสวยงามที่สุดปรากฏแล้วในดาวดึงสติวัโลกเป็นที่อยู่ของท่านแล้วก็มีนางฟ้านับฝันพันคอยปรุงบำรุงมัเรอยู่ขอยนันทิยะเทพขอยนันทิยะมานพละจากแต่ภาพจากความเป็นคน คือรีบตายแล้วมาเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ดีกว่าเธอเปรียบเทียบว่าอยู่เมืองมนุษย์ก็เหมือนกับใช้ถาดดินเหนียวมาอยู่บนสวรรค์ก็เหมือนกับใช้ถาดทองคำพอ,อเวลาเสร็จภารกิจไปกดพระโมกข์ลาก็กกับ,อกกกบตอนเชา้ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศจบพระโมกข์ลากรก็ฟังด้วย ความจริงพระหันก็ฟังเท็จจะนึกว่าพระหันหแล้วไม่ฟังนะทุกองค์ยังมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมและพระธรรมนี้พระเจ้าทรงเทศอาจจะมีแปลกๆนิดๆหน่อยๆเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นความรู้ใหม่เมื่องค์สมเด็จพระจอมไตรเทศจบพระพุกคลาเขาทูลถามว่าคนที่ทำบุญแล้วจะยังไม่ตาย รากุภิมันเกิดคอยและมีความเป็นความจริงเป็นประการใดพระเจ้าข่าที่พระโมคคัลลาถามอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่พระโมคคัลลาอดดีพระดดพระโมคคัลลาอดเด่นพระโมคคัลลาจะอดไขป็นความดีที่พระโมคคัลลาทำอย่างนั้นเพราะเป็นการตัดอารมณ์ของตัวว่าการเห็นแบบนั้นไปนูปปาทานหรือเปล่า <c ười> คำรูปปาทานเป็นการนึก้นเองแต่ไม่แน่นะัก คำอุปารทานนตมาก็เคยเกิดเคยพบวันนั้นมันหนึ่งเมรมมัวไปนิดหนึ่งก็ปลายกโกจากจะเฝ้าพระเจ้าขึ้นไปเห็นพระพุทธเจ้าสวยงามมากเปล่งปลั่งและสม,เมีเหมือนปกติเหมือนทุกอย่างกราบท่านแล้วก็ถามปัญหาบางอย่างปลายกกคำตอบ อาตมาถามมาถามถึงเหตุที่เนีเกิดเรื่องหน้าระยะสั้นๆคือถามหนึ่งชั่วโมงต้องการผลต้องการผลในห,หนึ่งชงั่วโมงผลที่เกิดมาผิดก็แปลกใจว่าทุกครั้งที่เราฟังมาไม่เคยผิดวันต่อมาจึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตธรรมใหม่เขาทีมม้ทำใจสะอาดจ,จริงๆไม่พุนผันฟันแล่นไม่นึกถึงเรื่องราวที่คิดไปก่อนก็พบองค์สมเด็จพระจินวร์ถามท่าน ท่านก็บอกดูท้ายมือดิพอดูท้ายมือเห็นไปนรูปพระเจ้าจะมีเขียวท่านบอกว่ามานเข้าขวางทางของเธอก่อนที่เธอจะมาเธอจงอย่าคิดอะไรก่อนจงทาเหมือนทุกครั้งที่เรามาเมื่อวานนี้เธอคิดอะไรใช่ก่อนนั้นขึ้นมาอารมณ์นั้นยังค้างอยู่เขาได้อุปาทานเปน็นน้าว่าขโมกันลาท่านตัดอุปาทานอย่างนี้เพื่อความมั่นใจ องค์สมเด็จพระจอมใจสมสรดับแล้วอง,องมมค,าาค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็สงสัยว่าโมกขัลลาเมื่อคืนนี้เธอไปเห็นมาเองแล้วใช่ไหมพระโมกขัลลาก็มีความมั่นใจนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทการทําบุญนวิมานเขาคอยอยู่แล้วทุกคนให้มั่นใจในความดีของตนอย่างมีครั้งหนึ่งตามที่กล่าวมาว่าครั้งหนึ่งที่อาตมานิมิตคือว่าไม่ใช่นิมิตจิตมันวุบวัาไปมันตายอ่ะ พูดง่ายแต่ใครก็เห็นเวลานั้นก็เป็นความตายแต่มันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะักจากเวลาสี่ทุ่ออทักสองสามทุ่มเสร็จๆก็ไปถึงตีสองกลับมาตอนนั้นอีดีบอกว่าไปนั่งอยู่นั้นด้านกำแพงด้านหน,นึ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วก็วงเข้าไปข้างในใสสะอาดสวยงามมากแผวเปล่าประยับสว่างมากแม่ท่านบอกว่ามีวิมานเจ็ดแสนหลัง คอยพกเธออยู่ภายในเธอมีสิทธิ์ดียวกันเข้าไม่ได้คอยก่อนอันนี้ก็เป็นนิมิตอันหนึ่งที่จะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้บรรดาท่านผู้บริษัทต,ตอนนี้เป็นนิมิตนะขอบรรดาท่านรู้ใช้กําลังใจของท่านพิจารณาดูก็แล้วกันแล้วต่อมาวันหนึ่งเข้าไปทุบทวนใหม่ถามวิวานชุดนั้นตั้งที่ไหนกันแน่วันนั้นเข้าได้เข้าแล้วไม่อยู่ได้ เพราะวันวันที่ผ่านมาแล้วที่พูดเข้าไปจะอยู่เลยคือไปแล้วจะอยู่เลยไม่กลับท่านจะเลยจึงห้ามเข้าเขตแต่เวลาวันมาวันต่อมาไม่เอาละจะไปแค่ดูเฉยๆท่านก็บอกว่าจากจุดนี้ที่เธอนั่งหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือแล้วอยู่ทางซ้ายมือที่มานเจ็ดใช้มานตั้งเรียงรายเป็นยับ ก็มีคนถามว่าคล้ายบ้านจัดสรรใช่ไหมก็บอกว่าใช่แต่บริเวณเขาไกลกว่ากันมากเขากว้างมากสวยสดสงามเรียบก็เดินเข้าไปดูก็เกิดความเพลิดเพลินว่าวริมาณนี้ปริมาณเฉาจริงๆไม่มีเจ้าของถ้าเป็นเมืองมนุษย์เราจะขายเลยหลัง <c oughs> จะเลยหลังคงได้หลายสตังค์แต่ว่าที่เป็นนิพานขายไม่ได้ทระบันดาท่านพุทธบริษัทั้นไลนย เวลาเหลือประมาณหนึ่งนาทีเสร็จเสร็จก็ขอบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระบรม,มโลกเชเฐ์เอาธรรมะเป็นเครื่องประจําใจไปใช้ปฏิบัติสักนิดหนึ่งว่าความดีเบื้องต้นของคนก็คือสินห้าทุกคนโยรมัตระวงังสินห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พฤติกรรมสี่ไม่พูดสาวาทห้าไม่ดืม่มโซดาและเมรัย ทั้งห้าระการนี้ถ้าทำได้บรรดาแานพุทธริษัทจะเป็นมหาสเสน่ห์อย่างมากเพราะการไม่ฆ่าสัตว์เป็นคนที่มีใจไม่ร้ายไม่โหดร้ายอย่างนี้นีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่เมตตาประณีไปที่ไหนก็มีแต่คนรักปน็นเสน่ห์กรไม่ลักไม่ขโมยของเขาทุกคนก็ไว้วางใจ มีเพื่อนมากหรืต้องมีคนต้องการครบหาสมาคมจะไปพักที่ไหนจะไปนอนที่ไหนก็ได้ข้าวปลาอาหารไม่อดเพราะเขารักนี่ก็เป็นเหตุความสุขใจกายไม่เด้เมื่อสามีปัญญาเขาพวกคนอื่นอันนี้เป็นเครื่องสบายใจอย่างหนึ่งเพราะไปที่ไว้วางใจก็าคนไม่ทําลายความรักกันก็ไปสเสน่ห์ไปเสน่ห์เกิดความรัก การพูดตรงไปตรงมาเป็นสัจธรรมอันนี้มีความสําคัญมากบรรดาจะพุทธบริษัทรักษาให้ดีเป็นเสนีมหาศาลต่อมาข้อสุดท้ายที่พวกเราไม่ดื่มสุราบานไม่ทําสติสรมะชัญะให้เสื่อมจะเป็นของดีมากทุกอย่างห้าริการนี้ทําได้มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ความทุกข์ใดๆที่มีอยู่แล้วในโลกที่ปรากฏมาก่อน ้าปฏิบัติตามสินห้าจะองค์สุเดริชินวรสัดไปแล้วนี้บรรดาท่านทั้งหลายเขาถือว่าเป็นศีลานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานบทสําคัญทาให้ท่านหลายมีความสุขทั้งชาตินิรชาตนาเวลาหมดแล้วบรรดา่นดานพุทธบรัษัทขอลาก่อรขอความสุขสวัสดิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ขนล,ลจงมีแด่บรรดา่านพุทธศนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี